เอาละครับผมสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องงอแงนะครับผมเจอกันกับสัประยุทธ์วิญญาจารย์ Douluo Dalu ตอนนี้เป็นเวลาประมาณจะหกโมงแล้ว อ่าที่บ้านผมอาจจะมีเสียงฝนตกนะครับผมเพราะกำลังตกเลยครับผมตอนนี้ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับผมในการล่าวงแหวนของเรา ไม่ได้มาทำอะไรมากเลยครับผมมาล่าวงแหวนอย่างเดียวเลยครับสุ่มประมาณสิบครั้งแล้วก็ สัญญาลักษณ์อีกประมาณห้าครั้งเราไปดูกันเลยดีกว่า เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมว่าเราจะได้อะไรไหม สัญญาลักษณ์ก่อนแล้วกัน สัญญาลักษณ์เมื่อวานเราได้ skin ไปแล้วนะครับผมสองตัวละครเลย วันนี้เราจะได้อะไรไหมไป บึ๊บ ปับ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 มาดิ โอ้เกลือ ก็ไม่เกลือเท่าไหร่นะ อันนี้คืออะไรอ่ะ อ้าวค้างเลย นั่น อ๋อเป็นกระดูกวิญญาณ โอเคโอเค โอเค เดี๋ยวค่อยไปเลือกกันอีกทีว่าจะเอาอะไร โอเคครับผม ก็ถือว่าดีมาในระดับหนึ่งแต่กระดูกวิญญาณเฉพาะของออสการ์เรายังไม่ได้นะ แล้วออสการ์เป็นตัวที่ผมใช้ด้วยนะครับผมใช้ใน ยกคนท้าดวล ใช้เป็นทีมถึกอะแม่งยัง work มา หาแหวนวิญญาณแสนปีกันดีกว่า สิบครั้งเนี่ยผมขอสักวงนะผมยังไม่เคยสุ่มได้วงแหวนวิญญาณแสนปีเลยครับผมสุ่มมาเป็นร้อยๆครั้งแล้ว เวลามีตู้ พวก เอส พี พวกอะไรออกมาแล้วเขาจะมีให้สุ่มวงแหวนนะผมไปสุ่มประจำพอผมได้ตัวละครแล้วอะ ผมไม่เคยเอาตัวละครซ้ำซ่องให้ได้สี่ดาวห้าดาวเลยนะมัน มาสุ่มวงแหวนแล้วมันได้เองตลอดเลยไป อีกแค่กี่วันเองจะหมดแล้วขอสักวงเถอะเนี่ย จริงตั้งแต่มันมีสุ่มวงแหวนมาผมไม่เคยได้เลย วงแหวนแสนปีผมมีวงเดียวผมมาทำเองขึ้นมา ขอสักวงเถอะ โอ้โหเน็ตฝนตกเน็ตสะดุด เบิบข่าวแง่เลยคุยเอ้ย ตามที่เห็นนะครับผม หมดครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยโอ้ไรเซ็งไปละบาย